นี่ครับ นาวินข่วนหน้าตัวเอง เจ็บไหมครับ เจ็บเปล่า เจ็บหรือเปล่า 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 เป็นไงล่ะข่วนหน้าตัวเองเป็นไงล่ะเล็บยาว อะไรครับ อะไรครับ ยินก็ปั้นอีกแล้ว ไงครับ เห็นไหมแผลโหเลือดซิบเลย ดูซิ เลือดซิบซิบเลย เป็นไงล่ะ เลือดซิบซิบเลย เออ